ครับในเราก็นำเครื่องบรรจุกระสอบทรายนะครับของ Newborn มาส่งมอบให้กับทางท่านผู้ว่าจังหวัด สุโขทัยครับ จากกรณีข่าวความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ทางเราเนี่ยเราก็มีเครื่องมือที่ใช้ในการบรรจุกระสอบทรายอยู่แล้ว ก็นึกถึงว่าถ้าเรานำเครื่องตัวเนี้ยไปช่วยพี่น้องชาวสุโขทัยก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการที่จะป้องกันน้ำท่วมนะครับ เราก็เลยได้ส่งมอบเครื่องบรรจุกระสอบทรายนะครับ ให้กับท่านผู้ว่าสุชาติ ทีคะสุขนะครับ ผู้ว่าจังหวัดสุโขทัยครับ เพื่อนำไปใช้ในการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยครับ ก็อธิบายหลักการทำงานของเครื่องนะครับ วิธีการใช้อะไรต่างๆ ให้กับทาง ท่านผู้ว่าแล้วก็ ทีมงานผู้ปฏิบัติงานครับได้รับทราบครับ